ก็ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาย้อนอดีตในตอนที่เราไปค่ายธรรมะตอนป.5 กันนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นวันแรกที่เราไปถึงนะครับ ก็จะเป็นการรวมตัวนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมเปิดพิธีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นคณะครูนะครับ แล้วก็เพื่อนๆป.5 ทุกคนนะครับ ก็ นี่ฮะก็เราก็มาฟังสนทนาธรรมอะไรอย่างงี้กันนะครับ แล้วก็จะเป็นการสวดมนต์นะครับ เพื่อเป็นการเปิดพิธีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของค่ายธรรมะนะครับ ก็จะเป็นการสวดมนต์นะครับ ก็ฝากเป็นลูกศิษย์พระนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะก็ เนี่ยฮะก็บรรยากาศนะฮะก็เป็นไปด้วยความราบรื่นสวยงามนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับจะเป็นตอนคิดรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็จะเป็นตอนที่ เราจะต้องแบบ สวดก่อนกินนะครับก็จะเป็นข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นการต่อมาจะเป็นการนันทนาการนะครับ การกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็ทานอาหารมื้อเย็นนะครับ ต่อด้วย การ เดินจงกรมในตอนเย็นนะครับ บรรยากาศสวยมากนะครับ เป็นเนี่ยฮะบรรยากาศสวยมากนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น กิจกรรมในตอนมืดนะครับ ก็ ท่านผู้ชมเขาจะเป็นตามรูปภาพเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่สวยมากนะครับ ก็เป็นอะไรที่ สวยมากนะครับ แล้วก็สนุกดีนะฮะใครบอกว่าแบบน่าเบื่อนะฮะค่ายธรรมะน่าเบื่อ อันนี้สนุกมากนะครับ ก็เพื่อนผมครับเอิญครับกับหนูดีนะครับ ก็สุดยอดครับ ก็ คลิปนี้นะฮะเรามาแบบสนุกสนุกกันนะครับ แล้วก็ระลึกถึงความหลังกันนะครับ ก็นี่ฮะกิจกรรมตอนเย็นนะครับ อะไรอย่างนี้เป็นอะไรที่สนุกมากครับ อันนี้จะเป็นวันที่2นะครับ เป็นกิจกรรมในตอนเช้านะครับ ก็อันนี้ครับจะเป็นเดินจงกรมนะ แต่นี้ก็รู้สึกว่าแบบ อะไรสักหน่อยนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นกิจกรรมตอนเช้าครับ เพื่อนผมนะครับก็เป็นกิจกรรมในตอนเช้านะครับ อันนี้เป็นการนอนสมาธินะครับ ก็ให้แบบรู้กำหนดความรู้สึกนะครับ แบบนอนไปเลยนะฮะก็ต่อมานะครับจะเป็นกิจกรรมนะครับ เล่นเกมอันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าเล่นอะไรกันนะครับ ก็ เนี่ยครับเป็นดั่งในรูปเลยนะครับ แล้วก็ในตอนเย็นนะครับเราถ่ายรูปรวมกันนะครับ ก็เนี่ยครับเพื่อน ในห้องผมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับจะเป็นกิจกรรมในตอนเย็นนะครับ แล้วก็กิจกรรมตอนเย็นในวันที่2นะครับ เรามีผู้ปกครองหลายๆคนของเพื่อนหลายๆคนนะครับ มาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นการจุดเทียนนะครับ เพื่อแสดงความแบบ ระลึกถึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แสดงความแบบ เนี่ยฮะก็แบบ แสดงความมีพระคุณนะครับต่อพ่อแม่นะผู้ปกครองที่เลี้ยงดูเรามานะครับเนี่ยครับเป็นกิจกรรมที่สวยมากนะครับ จุดเทียนเนี่ยตอนกลางคืนสวยมากเลยนะครับ ก็ หลายหลายคนร้องไห้นะครับก็เนี่ยฮะก็เป็นคณะครูแล้วก็เพื่อนๆนะอันนี้เป็น ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปทุมธานีนะครับ ก็ นะฮะก็แบบ อันนี้ก็เป็นเพื่อนๆนะอันนี้จะเป็นเพื่อนที่ มีผู้ปกครองมาด้วยนะครับ แล้วก็จะทำการร้องเพลงสามัคคีชุมนุมนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะไม่มีอะไรมากขอจบด้วยฟุตเทจรูปภาพของเพื่อนๆนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณครับ